สบายดีทุกคน มื้อนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งเส้นทางและมาเบิ่งภาพบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งในขอบเขตของนครหลวงเวียงจันทน์เนาะนี่ก็จะเป็นแยกที่ต้องได้ขี่โค้งเนี่ยถึงว่าเฮาสิข้ามก็บ่ได้ข้ามเนาะเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่เฮาต้องได้โค้งเฮานั่นเองแถวนี้เอิ้นว่าหัวขวานั่นเองเนาะบรรยากาศยามค่ายแลงก็เป็นโมงที่หลายๆคนกำลังเดินทางกลับบ้านกลับเฮือนเนาะเป็นโมงเลิกเวียกเลิกการนั่นเองเนาะถ้าว่าเฮามาตามเส้นทางเส้นนี้ก็จะลึงเคยและเห็นภาพบรรยากาศตามสายทางก็จะมีห้างขายเครื่องเนาะบ่ว่าจะห้างขายหมากไม้ ห้างขายพืชผักต่างๆเนาะแล้วที่ผ่านมาข้าพเจ้าก็พาทุกท่านเนาะไปเบิ่งบรรยากาศแล้วก็การค้าขายอยู่ที่ตลาดหัวขวานแล้วเห็นได้ว่าพืชผักนี่หลายได้เนาะพืชผักในระยะนี้ ผักป่าเนาะอาหารป่านี่ค่อนข้างว่าจะหลายอาหารป่ามีอย่างแน่ก็จะมี ดอกกระเจียวผักหวานเห็ดป่าเนาะเอ้ยมีหลายๆชนิด ไข่มดแดงนี่ผักติ้วนี่โอ้ผักติ้วนี่เอามาแกงไข่มดแดงเนาะใส่กับหมักปลาคอคักเนาะถ้าว่าที่เข้าตัวเมืองโค้งออกไปใส่ธาตุหลวงเนาะก็แม่นให้เลี้ยวทางกำซ้ายเด้อหาออกไปใส่ถนนไก่สอนพงวิหารหรือว่าเส้นทางสี่ร้อยห้าสิบปีก็แม่นเลี้ยวทางกำขวาคือข้าพเจ้าเลี้ยวนี่เนาะอันนี้ข้าพเจ้าจะออกไปใส่เส้นทางสี่ร้อยห้าสิบปีจะโค้งออกไปใส่ อ่าพูดเลยเนาะเส้นทางเลขที่สิบสามใต้ออกไปใส่เมืองไซธานีจุดนี้ก็ยังเป็นเมืองไซเสถาอยู่เนาะทุกคนเส้นทางเส้นนี้ถึงว่าจะ เส้นทางอ่าสองเลนเนาะ โดยที่แบบว่ามีเส้นแบ่งทางนี่แหละแต่ว่าเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างว่าจะมีรถ เที่ยวหลายผู้คนค่อนข้างว่าจะหลายเนาะเพราะว่าหนึ่งแถวนี้มันเป็นเขตที่มีเฮือนศาลของประชาชนอยู่หลายแล้วบวกกับเป็นเขตที่มีเศรษฐกิจค่อนข้างว่าจะดีเนาะสังเกตเรื่องของคนที่เพิ่นมาอยู่แล้วก็เรื่องของการพัฒนาในพื้นที่เราก็จะได้เห็นในความแตกต่างแหละมาในจุดหนึ่งเราก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งเนาะถ้าว่าเรามาเส้นทางแถวนี้มาบริเวณเส้นนี้ก็จะเห็นความแตกต่างในอีกแบบลักษณะหนึ่งเมืองศรีสัตนาคไซเศรษฐาอ่าสีโคตรวอจังสี่เนาะเขตโซนของในตัวเขตในตัวเมืองแต่ว่าเขตตัวเมืองแท้ๆก็จะแมนแถวแคมของแถวพุ่นละธาตุหลวงประตูไซแถวตลาดเต้นแดงเนาะสวนสาธารณะเจ้าอานุวงศ์บอพุ่นเนาะเนาะอ่ะยับออกมาแถวนอกแถวนี้มันก็นอนอยู่ในตัวเมืองอยู่แต่ว่ามันจะบ่แมนแบบว่าจุดศูนย์กลางของตัวเมืองนะทุกคนอ่ามันจะเป็นเอิ้นว่า หอบนอกเนาะอ่าหอบนอกอ่าอันนี้ก็จะแมนบ้านโนนสว่างนี่เขาเข้าไปนี่ที่เขาเข้าไปในห้อมนี่แต่ละห้อมนี่จะยาวออกไปแล้วก็เป็นแต่ละบ้านแต่ละบ้านอยู่ไหนออกไป อ่าอยู่นี่หันมันจะมีบ้านที่บ่ได้ติดกับเส้นทางนี่เนาะก็มีหลายบ้านเด้อ่าบ่ว่าจะเป็นบ้านขามงอยบ่เสียเนาะออกไปพูดขามงอยต่อใส่สมสง่าออกพุ่นนะเนาะอ่าบ้านอ่าอย่าง ปลาอย่างเนาะดอน น่ะ อ่า บ้านออกป้าๆนี่แหละเนาะค่ะบ่เจ้าบ่จื้อ มันมีอ่าบ้านหนึ่งเนาะที่ต่อจากบ้านขามง้อยฮะนะ นี่ อันนี้ข้าพเจ้าก็เก็บภาพบรรยากาศในส่วนนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันกะซับเปลี่ยนกันเนาะบ่ว่าจะมีแต่เฉพาะในการท่องเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวอ่าชมสถานที่สำคัญอ่าชมได้หลายจุดในนครหลวงเวียงจันทน์หรือเขตนอกเนาะก็จะให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศในส่วนที่เป็นการสัญจรเส้นทางอ่ามาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงไปในหลายๆพื้นที่หลายๆจุดเนาะแต่ว่าในระยะใกล้ๆนี่อีกบ่พอเท่าไหร่มื้อเองมื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วสิบสี่แล้วเนาะสิบสี่ ก็อีกหนึ่งเดือน อีกหนึ่งเดือนก็จะฮอดเทศกาล อันที่ว่าใหญ่เนาะของโซลาวเฮาก็คือจะแม่นบุญปีใหม่ลาวนั่นเองปีนี้ทางหลวงพระบางเนาะเพิ่นก็จะมีการจัดอย่างยิ่งใหญ่เนาะสิบมื้อเต็มเลยเที่ยวกันแบบจุใจนับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดไปจนฮอดวันที่สามเนาะข้าพเจ้าก็จะเดินทางไปหลวงพระบางเช่นกันเนาะในช่วงระยะบุญปีใหม่ลาวปีนี้จะแม่นพาทุกคนไปเบิ่งวัฒนธรรมฮีตคองประเพณีความสวยงามและ สิ่งที่ยังบ่ทันได้เห็นเนาะฝากทุกคนที่ตามเนาะในช่องของข้าพเจ้านี่จะพาทุกท่านไป ลิ่นหลวงพระบางในปีใหม่ปีนี้เนาะปีกายนี่แม่นข้าพเจ้าแม่นลงไปที่อ่าภาคใต้เนาะคือคือลาวใต้ไป แขวงจำปาสักเนาะอ่าพาทุกคนไปดอนเดชดอนคอนพุ่นเลยเนาะไปเที่ยวชมแถวนั้นแต่ว่าปีนี้จะพาทุกคนขึ้นหลวงพระบางแต่ว่าก่อนจะฮอด ก่อนจะฮอดปีใหม่ลาวนั่น ถ้าว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี้เนาะ ถ้าว่าได้เนาะข้าพเจ้าจองปี้รถไฟได้ก็จะไป นั่งลิ่นหลวงพระบางเนาะ พาทุกท่านไปลิ่นน้ำอ่าเบิ่งบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินอยู่ที่น้ำของน้ำคานนั่นเองเนาะไปเบิ่งการเปลี่ยนแปลงข้าพเจ้าก็บ่ได้ไปนี่เกือบว่าสิเข้าสี่เดือนได้สามเดือนกว่าแล้วเนาะหลวงพระบางนี่เป็นอย่างจึงอยากจะไปหลวงพระบางเนาะคือทางทานที่ทุกคนฮู้นั่นแหละผู้ใดมักในการท่องเที่ยวในเชิงแบบความสงบสงเงียบเนาะวัฒนธรรมความสวยงามที่คงดั้งเดิมก็มีตั้งแต่หลวงพระบางนี่แหละเนาะที่อยู่ในสปปลาวเฮาถ้าว่าเป็นการท่องเที่ยวในเชิงผจญภัยการท่องเที่ยวในอ่าความสวยงามของธรรมชาติก็จะแม่นไปวังเวียงนี่อ่าและอีกอย่างหนึ่งใกล้กับวังเวียงก็จะแม่นเป็นเมืองเฟืองเมืองเฟืองนี่จะแม่นเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่กำลังได้รับความนิยมและเป็นสถานที่เพิ่นกำลังปรับปรุงใหม่เนาะโดยเฉพาะแม่นเฮือนแพสายน้ำลีกนี่ทุกคนแม่นได้รับความนิยมหลายในตอนนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นทั่วอ่าภายในทั่วต่างประเทศเนาะโดยเฉพาะกับแม่นได้รับความนิยมหลายเพราะว่าในตอนเช้าเนาะบรรยากาศค่อนข้างว่าจะดีรวมถึงตอนแลงเนาะมีกิจกรรมหลากหลายให้เราได้ลิ้นอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งในตอนเช้าเนาะเพิ่นก็จะมีเป็น อ่าตลาดตลาดที่แบบว่าเพิ่นใส่เป็นเหือแพเนาะมาขายเครื่องขายเครื่องกับจะมีหลายๆอย่างเนาะเป็นอาหารเช้าให้เฮาซื้อใช่ทุกมื้อนี่หากว่าเขาจะไปเที่ยวอ่าหลายๆสถานที่นี่บ่คือแต่เก่าแล้วเนาะแต่ก่อนนี่แม่นนักท่องเที่ยวที่ยังบ่ทันได้เข้ามาหลายแม่นเขาสามารถไปเที่ยวแล้วก็จองที่พักได้เลยแต่ว่ามาในระยะนี้ถ้าว่าเขาต้องการสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเนาะจุดใดจุดหนึ่งเขาก็ต้องได้โทรจองล่วงหน้าเนาะคือข้าพเจ้าที่จะเดินทางไปหลวงพระบางสุดนี้แล้วเนาะอ่าข้าพเจ้าหากก็เห็นเป็นตาตารางเนาะออกมาเกี่ยวกับเทศกาลบุญปีใหม่นั่นเนาะหากก็เห็นมื้อวันเสาร์เนาะข้าพเจ้าก็ได้โทรไปเฮือนพักเนาะที่ข้าพเจ้าเคยพักนั่นเต็มแล้วเนาะก็เลยได้เป็นที่ใหม่นั่นเองเนาะก็ถือได้ว่าการท่องเที่ยวคึกคืนหลายเนาะในตอนนี้ที่พักโรงแรมอ่าแม่นถูกจองเต็มเลยเนาะเกือบว่าจากเบิดแล้วได้เนาะสำหรับอยู่หลวงพระบางในช่วงของระยะเทศกาลบุญปีใหม่ลาวก็คือเพิ่นจะมีการกิจกรรมเริ่มประกวดนางสังขารนั่นแม่นเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดที่สิบสองเนาะที่สิบสามไปเพิ่นก็จะเริ่มลิ้นไปแล้วเนาะที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกจังสี่ฮอดวันที่สิบเจ็ดเนาะในช่วงระยะนั้นข้าพเจ้าก็จะอยู่ที่หลวงพระบางนั่นและอีกอย่างหนึ่งข้าพเจ้าก็อยากจะไปหนองเขียวนะแต่บ่ฮู้เนาะว่าจะได้ไปหรือบ่ไปหลวงพระบางสุดนี้ฝากทุกคนติดตามต่อเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาทุกคนไปเบิ่งแบบละเอียดไหลเจาะจิ้มเนาะในเทศกาลบุญปีใหม่อยู่ที่หลวงพระบางนั่นก็มีหลายๆพื้นที่หลายๆแขวงเนาะที่เพิ่นจะจัดยิ่งใหญ่เนาะทางได้ยินมาว่าทางสวรรณเขตทางจำปาสักเพิ่นก็จะจัดยิ่งใหญ่คือกันได้เนาะปีนี้ถือได้ว่าโอ้หลายๆแขวงเนาะเพิ่นก็มีการระดมมีการอ่าโฆษณาเนาะฟื้นฟูในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเพิ่นก็มีการบำรุงบูรณะถือว่าไปแขวงใดเขาก็ได้เที่ยวแขวงนั้นได้เห็นความสวยงามได้เห็นชีวิตวิถีชีวิตของแขวงนั้นเนาะเห็นความเป็นอยู่ของประชาชนนี่ผู้ใดที่มักเที่ยวในเรื่องเชิงลักษณะที่แบบว่าธรรมชาติบ้านเฮาเนาะแม่นได้เลยเนาะอ่าตอนนี้แม่นมาฮอดแถวดงจองแล้วแถวนี้ดงจองอาวมอนเนาะแถวนี้เนาะข้าพเจ้าก็ว่าจนเพลินไปเลยเนาะอ่าลืมบอกในแนะนำเนาะอันนี้แม่นตลาดดงจองเด้อทุกคนนี่มื้อหน้าเนาะจะพาทุกคนมารีวิวมาเบิ่งการค้าขายในตลาดดงจองเนาะมื้อนี้ไปตลาดหัวขวละนี่โอ้ปิ้งไก่เนาะน้ำสายทางเอาไก่ปิ้นเนาะเป็นไก่ปิ้งเนาะไก่ปิ้งแซ่บนี่ก็เป็นปิ้งไก่นาพงนาปงเนาะอ่าอ่า original แท้ๆกับพูดแล้วทางใต้พูดแล้วเนาะคนลาวเขาเนาะอ่าประเพณีลาวเขานี่มีแต่บุญกับบุญเด้ฮีตสิบสองคองสิบสี่นี่เนาะบุญสิบสองเดือนออกบุญหนึ่งละไซบุญหนึ่งเนาะบุญป่างใหญ่แท้ๆก็แม่นบุญปีใหม่ลาวนี่แหละ นี่กับแม่นเป็นปั๊มน้ำมัน ลงจ้องขี่ออกไปซื้อ เดี๋ยวจะข้าพเจ้าจะพาทุกคนไปเบิ่งหรือว่าท่านใดเนาะอาจจะอยู่แถวนี้หรือว่าอยากจะแนะนำเพิ่มเติมอยากจะให้ไปถ่ายทำสถานที่ใดก็แนะนำมาเนาะข้าพเจ้ายังติดหนี้ท่านผู้ชมอยู่เด้อยังจื้ออยู่เนาะที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากจะให้ไปถ่ายสถานที่นั้นสถานที่นี้ข้าพเจ้าได้บันทึกโน้ตเอาไว้แล้วเนาะก็จะทยอยตอบเทื่อละคอมเมนต์เนาะตอบเทื่อละคนเพราะว่าข้าพเจ้าแมนอาศัยเนาะอันนี้ว่าตรงๆเลยเด้ออาศัยโมงเลิกเวียกเนาะตอนช่วงเวลาตอนแลงแบบนี้เนาะไปถ่ายทำให้ทุกท่านได้รับชมกันเพราะว่าข้าพเจ้าก็มีเวียกประจำเนาะเฮ็ดเวียกประจำจันทร์หาศุกร์เสาร์อาทิตย์จึงได้มีโอกาสไปเลาะอ่าเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามสถานที่ต่างๆให้ทุกท่านได้รับชมกันอันนี้จะเป็นบ้านอามอนเนาะบ้านอามอนเด้อทุกคนแถวนี้เนาะแถวนี้แม่นบ้านอามอนกันละนี่ บ้านเฮาก็จะในระยะนี้จะมีแต่หมักโมเนาะที่เห็นวางขายทั่วไปแล้วก็อิ่วอ้อยอ่า อากาศร้อนๆแบบนี้เนาะ ก็ กินน้ำอ้อยเย็นๆแต่ว่า ปีนี้เบิ่งทรงแล้วก็คือจะบ่ฮ้อนปานใดดอกเนาะถ้าเบิ่งจากสภาพแวดล้อมถ้าเบิ่งจากบัดความเป็นจริงแล้วเนาะอันนี้จะ เดือนเดือนสามเลยได้นี่เนาะมันน่าจะฮ้อนเด้ฮ้อนแบบอุณหภูมิถึงขั้นสามสิบสี่สิบองศาเนาะแต่ว่าปีนี้ ตอนเช้ายังหนาวอยู่เนาะหนาวตอนเช้าอากาศเย็นอากาศสิบเก้าเช้าองศาข้าพเจ้าว่าเย็นได้เนาะแต่ว่าบางท่านนี่เพิ่นบอกว่าก็พอดีอยู่เนาะ บางบางท่านบางคนนี่เพิ่นอาจจะมักอากาศเย็นได้สำหรับข้าพเจ้านี่บ่มักอากาศเย็นเลย บ่ได้เนาะนี่ นี่ทางด้านหน้านี้จะจะเป็นแยกเนาะเป็นสามแยกถ้าว่าเขาจะออกไปใช้ถนนไกรสอนกับแมนไกรสอนวิหารเนาะกับแมนให้ขี่ซื่อถ้าเลี้ยวขวาเขาก็จะออกไปใส่เส้นทางสี่ร้อยห้าสิบปีออกไปในเขตพัฒนากวมรวมใส่เส้นทางนั่นเองแต่ว่าข้าพเจ้าจะเลี้ยวทางกำขวาเด้อจะพาทุกคนไปเส้นทางเส้นนี้เนาะ ก็ยังมีหลายๆจุดหลายๆบอนอยู่ถึงขั้นว่าถึงว่าข้าพเจ้าจะถ่ายในแต่ในนครหลวงเนาะแต่ข้าพเจ้าก็จะสับเปลี่ยนเนาะให้ทุกท่านได้รับชมเส้นทางชมอ่าเฮือนซานวิถีชีวิตในอ่าวิถีชีวิตในแบบนี้ก็วิถีชีวิตในตัวเมืองนี่แหละ อาจจะถ้าครั้งไปนอกแน่จังสิไปก็ ต่างแขวงเขตนอก ยังมีเมือง อ่าเมืองสนาคามเนาะแข่งเวียงจันทน์นี่ข้าพเจ้าก็ยังไปบ่ทันได้ครบ สามเมืองเนาะที่ยังบ่พาทุกคนไปยังบ่มีโอกาสได้พาทุกคนไป ถ้าเบิ่งมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์นี้เนาะที่สิมานี่แหละถ้าว่าข้าพเจ้าจองปี้รถไฟบ่ได้ก็จะพาทุกคน ไปแขวงเวียงจันทน์ ถ้าว่าจองปี้รถไฟได้เฮากับไปลุยหลวงพระบางน้ำกันเนาะทุกคนได้ข่าวว่าอยู่อ่าน้ำคานหลวงพระบางนี่เพิ่นจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวบรรยากาศดีเนาะยามค่ายแรงเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศน้ำกันเนาะ อันนี้จะแม่นออกไปใส่อัน เส้นทางสี่ร้อยเนาะทุกคนนี่เอาสามารถเส้นทางหลายๆเส้นทางกับเชื่อมจอดเข้าหากันไปมาหาสู่กันได้สะดวกสบาย ส่วนหลายแล้วยามค่ายแรงแบบนี้ก็จะมีเป็นห้านบันเทิงห้านอาหารเนาะห้านปิ้งห้านจี้เพิ่นก็จะขาย ตามสายทางนี่นะเพราะว่า คนลาวเฮานี่ค่อนข้างว่าจะนิยม ใช้คำว่านิยมเลยเลยเนาะเกี่ยวกับ การกินดื่ม นี่ถือว่าเป็นอาจินเลยแหละเนาะ อันนี้ขวาข้ามนี่เนาะ โมงที่หลายๆคนก็ฟ้าวเนาะกลับบ้านกลับซองกันวุ่นๆเนาะรถแต่ละคัน อ่า ข้าพเจ้าอาจจะขับรถเอาไว้หน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่า ตอนที่อยู่อันทางด้านในรถติดกันเนาะเฮาขับซ่าบ่ได้เฮาขับซ่ามันก็จะเป็นการขีดขวางจราจรก็ค่อนข้างว่าจะเอาไว้แน่ เพื่อหลีกเลี่ยงการ แออัดเนาะ ดินจี้เนาะขายแบบนี้เลยเนาะอยู่ลาวนี่ ขายตามสายทางแบบนี้เลย ดินจี้ดินบล็อกไม้อัดไม้แผ่น อู้นอนแนมไปฟ้ากำนั่นนะแม่นเพิ่นเฮ็ดนาแซงเนาะเข้าก็ถือว่าสวยงามหลายละ เพิ่นเริ่มเฮ็ดมาก็จะแม่นตั้งแต่เดือน มังกรพุ่นเนาะหรือว่าเดือนธันวาพุ่น อันนี้แม่นจะออก ออกจากกันตัวเมืองเนาะ มุ่งหน้าไปใส่เมืองไซธานี ออกไปใส่ถนนสี่ร้อยห้าสิบปี ถ้าว่าผู้ใดจะเข้าตัวเมืองก็เข้าเนาะ ออกผู้เข้าก็เข้าผู้ออกก็ออกเนาะ อันนี้ข้าพเจ้าจะกลับบ้านเนาะถ้าว่าเมื่อใดรถติดหลายนี่กับผู้ข้าข้าพเจ้านี่ก็ลัดออกไปได้เนาะ เส้นทางเลขที่สิบสามไต่ออกใส่เส้นทางสี่ร้อยห้าสิบปีเข้าสู่เขตพัฒนากรมรวมไซเสถาออกไปใส่ บึงหาดหลวงเนาะ เขาเข้าไปนี่ก็จะเป็นอีกเป็นบ้านหนึ่งเป็นหอมหนึ่งซอยหนึ่งอีกนี่นะอยู่ด้านในพุ่นก็จะมีอีกเป็นหลายๆบ้านอีก บ้านโซกน้อยโซกใหญ่ อันนี้ เราบ่มีแต่คนในพื้นอ่าที่เนาะที่มาอยู่ในตัวเมืองของเขานี่ก็ มาแต่ต่างแขวงต่างประเทศแน่ มีคอมเมนต์ของท่านผู้ชมผู้หนึ่งเนาะที่เพิ่นบอกว่าไปอัปเดตเบิ่งเขตหนองด้วงให้เบิ่งแน่ปัจจุบันนี้เป็นแนวใด โอเคได้เลยเนาะเอาไว้เป็นคลิปวิดีโอถัดไปเนาะทุกคนอ่า เดี๋ยวจะพาไป สำหรับหนองด้วงนั่น มื้อนี้หั่น นะปาทุกท่านมาเบิ่งในโซนนี้กันก่อน นี่ เส้นทางให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ บ่ต้องแปลกใจเนาะทุกคนจะเห็นได้ว่าหลายๆวิดีโอเนาะที่ข้าพเจ้านำเสนออ่าเกี่ยวกับเส้นทางก็จะเห็นได้ว่าตาม ขอบทางนั่นจะมีขี้ฝุ่นมีขี้ดินแดงว่าอย่างสิ ให้ทุกท่านสังเกตเห็นเลยเนาะว่า ขอบเขตที่เป็นเดินเฮือนเดินบ้านนะเนาะมันทางหอม มันก็ยังเป็นดินแดงอยู่เนาะก็ ติดติดรถออกมา นั่นแหละเนาะ ทางด้านหน้าพี่ เป็นตัวเมืองน้อยๆเนาะแต่ว่ามีคนอยู่หลาย เพราะว่ามันเป็นศูนย์กลางเป็นเขต ของการปกครองสำนักงานต่างๆอยู่ในสปปลาวเขาก็แม่นนครหลวงนี่ ก็เลยเฮ็ดให้มีการอยู่ข้างวัดหลายยังเป็นบ้านโซกน้อยอยู่เนาะ บรรยากาศของบ้านโซกน้อยเนาะตามเส้นทางนี้ ถ้าเขาเข้าไปในฮอมในซอยก็จะเห็น เป็นชุมชนเนาะที่ ข้าพเจ้ามักในรักเขาออกไปในเขตนอกนี่เขาจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นในเขตชุมชนเนาะเพิ่นก็จะแบบ ออกมาอยู่หน้าเฮือนอย่างซี่นะเพิ่นก็จะมาหน้าย่างลิ้นแล้วก็จุ่มกันอยู่เนาะเออบางครั้งนี่ก็นึ่งข้าวดังฟืนดังไฟก็เห็นเป็นภาพบรรยากาศ แบบบ้านๆเขาจังซี่ เออกับ มวนอย่างหนึ่งได้เนาะถ้าว่าเขาไปเที่ยวอ่ะในเขตนอกเห็นแบบนั้นนะ ทางด้านหน้านี่ก็จะแม่นละเส้นทางสี่ร้อย เส้นทางสี่ร้อย ถ้าว่าจะไปเขตพัฒนากวมรวมไซเสถาก็จะแม่นออกซื่อเลย ขี่ซื่อเลยเนาะอันนี้เป็นจะเป็นสี่แยก นี่ครับว่า เขาเจ้าจะเลี้ยวทางกำซ้ายเนาะจะโค้งออกไป อีกจุดหนึ่ง จะไปเข้าใส่ ถนน เอาไปใส่เส้นทางเลขที่สิบสามใต้เนาะ วิดีโอที่ผ่านมาเนาะข้าพเจ้าก็ได้นำเสนอแล้วเนาะเกี่ยวกับเส้นทาง สี่ร้อยนี้ก็เป็นเส้นทางที่ว่าซื่อใหญ่กว้างเนาะต่อออกมาจากท่านาแล้งแล้วออกไปใส่สี่แยกไฟแดงดงโดก สี่แยกไฟแดงดงโดกก็ต่อออกไปตื้มอีกเนาะไปใส่พุ่น เส้นทางที่จะเชื่อมใส่เส้นทางเลขที่สิบสามเหนือไปใส่สี่แยกไฟแดงสีเกิดสี่แยกที่จะเชื่อมออกไป ทางด่วน ขี่ฝุ่นนี่เนาะ ขี่ฝุ่นขี่ไง ขึ้นมาในขอบทางนี่ โมเมนต์ว่าน้อยๆเนาะบอกหลายๆเลยปกติแล้วเส้นทางที่เป็นทางคอนกรีตของทางแท้ๆนี่มันกว้างได้นี่ทุกคนสังเกตเบิ่งเนาะ มันกินเนื้อที่เข้ามาบอกหลายๆแล้วแต่ย้อนว่าขี่แบบนี้เนาะ เลยเฮ็ดให้การสัญจรนี่มันง่าย แบบนี้ จุดพิเศษของถนนสี่ร้อยก็จะแมน คูขันทาง ก็จะปลูกต้นไม้ปลูกอันนั้นใส่ ช่วงแรงเนาะบรรยากาศแบบนี้ อาการห้อง ลิ้นกันกินแล้วแม่นจะพูดเนาะหลายคนก็จะไปจุ่มกันอยู่ที่พูน ถนนสีหอมแคมของ ห้านบันเทิงห้านกินดื่มในตัวเมืองพูดแหละ แถวนั้นพูด เออ เอาเนาะทุกคน ถือได้ว่า อ่าหลายๆเส้นทางเนาะเส้นทางต่อใส่เส้นทางได้เนาะที่ข้าพเจ้าพาอันทานผู้ชมมาเลาะมาซอดนี่ก็ได้ ออกจุดหนึ่งใส่จุดหนึ่งเนาะป่านนี่อหย่างรถเนาะ คุณเอานับตั้งแต่หัวขวา ออกมาใส่อ่าวมอนออกมาใส่โซกน้อย ออกมาใส่พี่เส้นทางสี่ร้อยบาทนี้นะ ก็ถือได้ว่า วิดีโอเดียวครบจบเนาะหลายๆจุดหลายๆบอน อ่าวิดีโอต่อไปจะเป็นสถานที่ใดเป็นจุดใดเนาะ ฝากทุกคนที่ตามต่อเนาะในวิดีโอถัดไปสำหรับวิดีโอนี้ ก็ถือได้ว่ายาวพอสมควรแล้วเนาะ ก็ฝากทุกคนที่ตามต่อนั่นแหละขอขอบใจทุกท่านที่รับชมและติดตามอาจจะ มีสาระแน่บ่มีสาระแน่ ก็ขอทุกคนเป็นกำลังใจให้เนาะเพราะว่าทุกรายได้ทุกอย่างเนาะข้าพเจ้าได้จากทุกท่านเป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้ที่มีเมตตาเนาะให้ข้าพเจ้ามีรายได้ถ้าว่าบ่มีท่านผู้ชมเข้ามารับชมบ่มีท่านผู้ชมเข้ามาให้กำลังใจเนาะข้าพเจ้าก็บ่มีรายได้เนาะหรือว่าท่านใดอยากจะเป็นส่วนหนึ่งน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อจะต่อเติมให้ข้าพเจ้ามีต้นทุนในการเดินทางมีต้นทุนค่าใช้จ่ายอย่างสี่ก็สามารถเนาะเป็นสปอนเซอร์ได้เด้อหรือว่าอยากจะให้ข้าพเจ้าอ่ารีวิวสินค้าบ่หรือว่าอยากจะโฆษณาเนาะก็สามารถติดต่อหาข้าพเจ้าได้เนาะการติดต่อก็จะแม่นข้อมูลติดต่ออยู่กล้องคลิปวิดีโอนี้เนาะอยู่ description เนาะข้าพเจ้าให้ทาง Facebook ไอ ดี Line WhatsApp เนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ